สวัสดีค่ะพล่าม with me today นะคะ วันนี้จะมาเล่า ว่าวันนั้นนะไปดูรายการรายการหนึ่งมานะคะ ดูที่แอปสตรีมมิ่งของ Prime Video นะคะ ก็ทำไมต้องมาเล่าเนาะ เพราะว่ารายการนี้มันโคตรจะสุดยอด แล้วมันโคตรจะแบบ มันสุดยอดมาก โคตรจะสุดยอดแบบสุดยอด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 แล้วก็ว้าว ทำไมต้องมาเล่าก็เพราะว่ามันสุดยอดจนไม่สามารถที่จะแบบ รับรู้คนเดียวได้จะต้องเอามาเล่าให้คนอื่นฟังด้วยว่ามันสุดยอดมากสุดยอดยังไงนะคะ ก็คือ มันเป็นรายการรายการหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Eco Challenge นะ ถ้าเป็นชื่อไทยก็จะเป็น Eco Challenge การแข่งขันที่โหดที่สุดในโลก มันเป็นรายการที่เอาผู้เข้าแข่งขันจากทั่วโลกนะคะ ประมาณ 66 ทีมอะเอามาแข่งขันกัน มันเป็นรายการเป็นแนวแบบว่า ผจญภัยเอาชีวิตรอดนะคะ ระยะเวลาประมาณ 11 วันครึ่งนะ ทำไมต้องเอามาเล่า เพราะว่ามันเป็นรายการที่โคตรจะโหดอะโคตรจะโหดแบบโคตรโหด เข้าใจไหมโคตรโหดแบบโหดสุดๆแบบ ระยะทางอะ ภายใน 11 วันครึ่งอะ700 กิโลเมตรอะ700 กิโลเมตรใน เกาะฟิจินะคะ เพราะมันเป็นตอนที่เขาไปแข่งที่ฟิจินะคะ มันก็จะชื่อ Eco Challenge ฟิจินะคะ ก็เป็นการไปแข่งในเกาะฟิจิแล้วมันแบบ ทำไมต้องเอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันโคตรจะสุดยอด คนที่เขาไปแข่งรายการนี้เขาแบบ สุดยอด ว้าว มันแบบ ทำได้ยังไงแบบทำได้ยังไงทำได้ยังไง มันโคตรจะเก่งแล้วมันร่างกายมันโคตรจะอึดอะเข้าใจไหมมันเป็นรายการที่ ถ้าเราจะไปแข่งเราจะต้องว่ายน้ำเป็นเดินป่าเป็นเดินป่าไม่ได้เดินตัวเปล่านะคะ ไม่ได้เดินแข่งรายการตัวเปล่าแล้วแบบ ถึงจุดๆนึงแล้วโอ๊ยแวะ วันนี้เราพักกองนะเราถ่ายไม่ใช่นะคะ มันเป็นรายการที่เป็นทีม4คนนะคะ ก็จะมีผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ว่าทีมนั้นเขาจะจัดกันยังไงใช่ไหม มันก็ไปประมาณ4คนนะคะ ก็เป็นทีมทีมหนึ่ง แบกเป้กันคนละอัน ก็จะต้องมีการพายเรือนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ว่า รายการเขาจะให้ทำอะไรคลิปนี้มันจะยาวมากนะคะทุกคนคลิปนี้มันจะยาวมากได้โปรดฟังเถอะได้โปรดฟังเถอะนะ <coughs> ก็เป็นทีม4คนใช่ปะเขาก็จะมีเส้นทางให้เดินว่าแบบ เขาจะมีเส้นทางให้เดินเขาก็จะให้แผนที่ให้นะคะ เราจะต้องหาเส้นทางเองทำไมถึงบอกว่าคนที่เขาไปแข่งรายการนี้เขาจะโคตรจะว้าวเลยเพราะว่า รู้ไหมว่าคนที่ไปแข่งรายการเนี้ยนอนเยอะสุดอะ ตกนะคะ ตกนอนเยอะสุดอะประมาณ2 วัน 5 ชั่วโมงอะจริงๆค่ะ2 วันเขานอนประมาณ5 ชั่วโมง แล้วใน2 วันเนี้ยรู้ไหมว่าเขาเดินเป็นกี่กิโล เป็นร้อยร้อยโล2 วันเดินเป็นร้อยร้อยกิโลแล้วนอนประมาณแค่5 ชั่วโมง บางช่วงบางตอนใช่ป่ะที่มันเป็นแบบ เส้นทางเขาวางไว้ให้อะว่าแบบ วันนี้จะต้องปั่นจักรยานนะ เส้นทางตรงเนี้ยถ้าจะผ่านไปจะต้องปั่นจักรยาน เส้นทางตรงนี้ถ้าจะผ่านไปจะต้องพายเรือ แล้วรู้ไหมว่าเรือไม่ใช่แบบไม่ได้มีแค่เรือประเภทเดียวอะไม่ได้มีแบบ อุ้ย SUP board นะ เรือแจวนะ ไม่อะมันมีเรือหลายประเภทมากซึ่งถ้าจะไปแข่งรายการนี้ก็ต้องเก่งจริงๆ ก็ต้องพายเรือเป็นอะเกือบจะทุกประเภทของเรือ แล้วไม่ได้พายเรือแบบแม่น้ำกระจอกกระจอยนะ พายเรือในมหาสมุทรพายเรือในแม่น้ำแบบ ใหญ่ๆอ่ะ แล้วพายเรือในบางครั้งก็พายเรือในแม่น้ำที่มันเชี่ยวเชี่ยวแบบน้ำตกอ่ะ โคตรจะสุดยอดอะกับคนที่ไปแข่งรายการนี้ก็คือสุดยอดจริงๆ แล้วร่างกายก็คือแบบโอ้ my god จริงๆ ถึงไปแข่งรายการนี้ได้แล้วอะไรที่ทำให้แบบ ว้าวมากก็คือผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในรายการเนี่ย 18 ปี ผู้เข้าแข่งขันที่อายุมากที่สุดถ้าจำไม่ผิด คือ 68 ปี แล้วก็ยังมีลุงคนหนึ่งเป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ ก็คือสุดยอด แต่รู้ไหมว่า ทุกคนที่ไปแข่งรายการเนี่ยสุดยอดสุดยอดมาก เดินแบบ เดินเอาเป็นเอาตาย เขาเดินเอาเป็นเอาตาย เข้าใจไหมมันจะมีเป็นแบบจุดเช็คใช่ป่ะ แล้วมันก็จะมีเป็นค่าย1ค่าย2ค่าย3ค่าย4สมมุติว่าก็คือว่ามันจะมีทีมหลายทีมมากใช่ไหม66ทีมอ่ะ มันก็จะมีทีมแบบ หัวแถวอะที่เขาแย่งกันเอาที่หนึ่งอะเพราะถ้าได้ที่หนึ่งอะก็จะได้เงินรางวัลใช่ปะแล้วทีมประมาณทีมอันดับ1 ถึง 10อะเขาก็แย่งกันเอาที่หนึ่งอะคือแบบแย่งกันดูเดือดแต่แบบ แย่งกันดูเดือดมากเดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าทำไมถึงดุเดือดนะแล้วก็ทีมโดยส่วนใหญ่อะคนที่เขาไปแข่งรายการเนี้ยโดยส่วนใหญ่เลยนะ เขาไม่ได้ไปแข่งเพื่อเอาที่หนึ่งอย่างเดียว แต่เขาไปแข่งเพื่อเหมือนเอาชนะตัวเองว่าแบบ ฉันต้องไปให้ถึงเส้นชัยอ่ะ คือการไปถึงเส้นชัยมันเป็น เป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ แล้วรู้ไหมว่า ระยะเวลาไม่ใช่สิ ระยะทาง700กิโลเมตร รวมพายเรือว่ายน้ำเดินป่าอะไรเงี้ย รู้ไหมว่าทีมอันดับหนึ่งเขาใช้เวลากี่วัน 700กิโลนะคะ ทีมอันดับหนึ่งใช้เวลาประมาณ6 ถึง 7วัน จริงๆค่ะ ทีมอันดับหนึ่งใช้เวลา6 ถึง 7วัน ส่วนทีมอันดับอื่นๆเขาก็ใช้ประมาณ11วันครึ่งนั่นแหละ แต่ อย่างที่บอกว่ารายการนี้เขาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราไปเพื่อแย่งเอาที่หนึ่งกันไงทุกคนหลายๆคนที่เขาไปรายการนี้เขาไปเพื่อแบบ ไปเพื่อถึงเส้นชัยอ่ะเขาไม่ได้ไปเพื่อเอาที่หนึ่งอย่างเดียว ก็ยังว้าวมากๆที่ทีมอันดับหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ 6-7 วันกับระยะทาง 700 กิโลเมตร เดิน ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน พายเรือ โอ้ my god แล้วรู้ไหมว่าเขาเดินเนี่ย เขาไม่ได้เดินแบบ อุ้ยทางดีๆ ทางโล่งๆ ไม่ได้เดินแบบนั้นนะ บางวันฝนตกถนนลื่นมีขี้โคลนก็ต้องเดินลุยโคลนแบบนั้นนะ แล้วถามว่าอาบน้ำกันไหม ไม่อาบนะ ไปเรื่อยๆ คือแบบมันว้าวมากแล้วเขาไปเดินเขาไม่ได้เดินแบบว่า ถ้าเราไปเดินป่าหรือเราไปตั้งแคมป์เนี่ย เราจะเดินตอนเช้าตกเย็นก็ต้องตั้งแคมป์นอนใช่ปะ แต่คนที่เขาไปแข่งรายการเนี่ย เดินมาทั้งเช้าจนเย็นปุ๊บ ไปถึงจุดเช็ค ไปเช็คชื่อตรวจร่างกายอะไรเงี้ย รับอาหารรับน้ำอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ รายการเขากำหนด จบปุ๊บ สมมติว่าเดินตั้งแต่ 8 โมงเช้า มาจนถึง 5 โมงเย็น มาถึงจุดเช็คปุ๊บ อ้าว พัก 30 นาที คืนนี้เราเดินต่อทั้งคืนดีกว่า เดินทั้งคืนจนพรุ่งนี้เช้าปุ๊บ สมมุติว่าพรุ่งนี้เช้า อ้าว สมมุติว่าทีมนี้เดินทั้งคืน พรุ่งนี้เช้าไปถึงค่ายที่2อะไรเงี้ย ก็มี แล้ว ว้าว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีบางทีมอะ มีบางทีมที่เขาแบบว่า <coughs> เขาต้องเดินทั้งคืน เพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ 4 โมงเย็น เขาไปไม่ถึงค่าย สมมุติว่ามัน สมมุตินะ สมมุติว่าพรุ่งนี้ 4 โมงแล้วเราไปไม่ถึงค่าย 3 อะไรเงี้ย เราจะโดนคัดออก แล้วทีมเนี้ยโดยระยะทางอีกประมาณ 100 กิโล รู้ไหมว่าทีมนี้ทำอะไร เดินทั้งคืน พกไฟฉายคนละตัวแผนที่ เขาก็ดูแผนที่พกไฟฉายเดินกัน 4 คนอะ เดินทั้งคืน จนกระทั่งเช้าหรือไม่ก็บ่าย เขาก็ไปถึงค่ายที่3 แล้วก็ไม่โดนคัดออก โคตรจะสุดยอด เดินทั้งคืนไม่ได้นอนนะ เดินทั้งคืนไม่ได้นอน แล้วรู้ไหมว่าเขากินอะไรเป็นอาหาร เป็นพวกแบบ มันเป็นพวกอาหารเหมือนอาหารแห้งอะ แต่เป็นอาหารที่เป็นประโยชน์นะ เป็นอาหารที่แบบเป็นอาหารครบ5หมู่ แต่ไม่ใช่แบบพวกแบบเนื้อสดผักสดอะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่นะ มันจะเป็นอาหารที่ <coughs> เป็นอาหารโดยเฉพาะอะ แต่มันเป็นอาหารที่แบบมีสารอาหารในนั้นแหละ แต่มันก็ไม่ได้อิ่มเท่ากับการที่เราแบบไปกินผักสดๆเลย กินเนื้อสดๆเลยอะไรเงี้ย มันก็จะไม่อิ่มเท่าขนาดนั้นหรอก แต่เขาก็แบบแบกเป้ไง ใส่ในเป้ มีกระเป๋า มีน้ำ มีอาหาร ก็เดินทั้งคืน มันว้าวอย่างหนึ่งก็คือมี คนกลุ่มหนึ่งอ่ะ มันเป็นช่วงท้ายๆของรายการใช่ปะมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขา ต้องรีบไปให้ถึงค่ายที่4เพราะว่า <coughs> ถ้า เย็นวันเนี้ย เขาไปไม่ถึงค่ายที่4ก็จะโดนคัดออกแล้วมันเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีหลายๆทีมอ่ะ แล้วรู้ไหมว่าเขาเดินตั้งแต่เช้าอ่ะเนี่ย ก็คือระยะทางประมาณ40กิโลได้มั้งแต่มันเป็น40กิโลที่แบบว่ามันไม่ใช่ทางไปเรื่อยๆมันไปทางที่แบบ โคตรเคี้ยวอ่ะต้องแบบว่าเดินแบบ เขาเรียกว่าอะไรผ่าน ภูเขาหลายลูกอ่ะช่องเขามันเป็นภูเขาที่แบบภูเขาโล้นผ่านแบบ ภูเขาโล้นกว้างไปไม่เห็นสุดลูกหูลูกตาไม่เห็นอะไร แล้วแบบว่าความยากก็คือว่ามันต้องเดินท่ามกลางภูเขาร้อนๆแล้วมัน เสี่ยงหลงทางเพราะว่าภูมิประเทศมันเหมือนกันใช่ปะ กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยที่เขาเป็นหลายๆทีมกันเขาก็เดิน เดินตั้งแต่เช้าตกเย็นเขาก็ยังไปไม่ถึงเพราะว่า อย่างที่บอกว่าภูมิประเทศเส้นทางมันเดินยากใช่ปะ ก็เดินกันทั้งคืนรวมแล้วอ่ะกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยที่รวมกันหลายๆทีมเขาเดินไป เดิน22ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้นอน มีพักนะเขาก็มีพักบ้างแหละแล้วเขาไปเดินเขาต้องมีพักว่าแบบเดินไปแบบว่าเหนื่อยนะเราพักแป๊บนึงแล้วก็เดินต่อแต่มันก็ยังสุดยอดอ่ะเพราะว่าเดิน22ชั่วโมงอ่ะ22ชั่วโมงโดยไม่ได้นอนพักอ่ะ แล้วสุดยอดเลยก็คือคนรายการนี้เขาไม่ค่อยนอนกันเลยอ่ะเพราะเขาแบบว่าต้องทำเวลาใช่ปะเพราะอย่างที่บอกระยะทางมัน700กิโลเมตรอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าว่า ความว้าวของทีมอันดับหนึ่ง ความว้าวของทีมอันดับหนึ่งใช่ปะเขาก็จะมีผู้หญิงไปด้วยหนึ่งคน แล้วแกรู้อะไรไหม ผู้ชายถ้าสมมุติว่าผู้ชายในทีมแบบเดินเอาเดินนะผู้หญิงคนนี้คือแบบเดินเอาเดินไม่มีการมาเป็นตัวถ่วงตัวภาระเลยนะคือผู้หญิงที่ไปรายการนี้ก็คือสุดยอดผู้ชายที่ไปรายการนี้ก็สุดยอด ทุกคนที่ไปรายการนี้สุดยอดแบบ มันไม่ได้เก่งเลยว่า เฮ้ยแกเป็นผู้หญิงนะแกอ่อนแอเราไม่เอาแกเข้าทีมหรอกเฮ้ยแกเป็นเด็กนะอ่อนแอฉันไม่เอาหรอก ไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะแบบ คนแก่ไม่เอาอ่อนแอไม่มีเลยนะทุกคนแบบว่า เหมือนทุกคนเตรียมพร้อมทุกคนพร้อมเพื่อมารายการเขาไม่มีการเกี่ยงว่าเฮ้ยเราไม่เอาผู้หญิงในทีมผู้หญิงอ่อนแอไม่มีนะแบบ อู้ถ้าเธอทำได้เธอก็อยู่ทีมเรา ทำได้ก็คือไปอ่ะเข้าใจไหมคือแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือใครก็ตามแบบเก่งโคตรโคตรโคตรจะเก่ง อ่ะเล่าทีมอันดับหนึ่งใช่ปะมันมี อยู่ช่วงหนึ่งที่ เขากำลังแบบมันเป็นช่วงท้ายๆแล้วแต่ก็ไม่ได้ท้ายขนาดนั้นนะเขาก็ <coughs> แย่งกันใช่ปะทีมอันดับ1อันดับ2อันดับ3อ่ะอันดับ4อันดับ5อะไรเงี้ยเขาก็กำลังแย่งกันเพื่อเอาอันดับ1เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าชนะอันดับ1ก็จะได้ เงินรางวัลใช่ปะ ทุกคนก็อยากมาแข่งเราก็อยากได้เงินรางวัลเนาะก็เราอยู่ข้างหน้ามันก็มีสิทธิ์ลุ้นอะ แล้วคราวเนี้ยทีมอันดับ1เขากำลังโดนไล่ตามอยู่อะ แล้ว <coughs> พอมาถึง น่าจะค่ายที่3มั้ง แล้วทีมอันดับอื่นก็คือมาถึงกันหมดแล้วแล้วแบบพอมาถึงค่ายที่3มา แบบทุกคนเดินกันมาเหนื่อยมากทุกคนก็เลยมานอนกันค่ายที่3ใช่ปะแล้ว ทีมอันดับ1เนี่ยเขาก็กลัวว่า ทีม อันดับอื่นๆเนี่ยจะมาไล่ตามหรือจะมาแบบ แซงขึ้นได้ใช่ปะเขาก็เลยวางกลยุทธ์ว่าวันนี้เราจะนอนพักกันแป๊บหนึ่ง แต่ประมาณ ไม่แน่ใจว่าเวลาเท่าไหร่นะแต่มันน่าจะอยู่ประมาณระหว่างตี 3ถึงตี 5นะเขาก็วางกลยุทธ์ว่า ช่วงเวลาประมาณนี้เราจะรีบออกตัวก่อน แล้วมันเป็นด่านที่จะต้องไปปีนหน้าผาที่เป็นน้ำตกอ่ะแล้วทีมอันดับหนึ่งเขาก็แบบว่าเราต้องออกตัวก่อนเพื่อให้ได้เปรียบ ทีมนี้ก็ไปเลยจ้าตั้งแต่เช้ามืดพกไฟฉายติดหัวกันแบกเป้คนละใบไปปีนหน้าผาทั้งที่ฟ้ายังมืดมืดสุดยอดมาก พกไฟฉายแบกเป้นะเป้ไม่ใช่เบาๆนะ แล้วไปปีนหน้าผากันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างอะเพื่อที่จะ ทำเวลาเพื่อที่จะทำอันดับอะเพื่อให้ชนะคือสุดยอดมากนะฟ้ายังไม่สว่างแต่ไปปีนหน้าผากันอะบอกกันนะว่าปีนหน้าผาเขาจะมีเป็นแบบเชือกลงมาแต่ยังไงเราก็ยังจะต้องใช้ พวกตะขอเชือกอะไรนี้ปีนตามเชือกที่เขาทำลงมาให้นะ แล้ว ความสุดยอดของรายการนี้อีกอย่างหนึ่ง เลยก็คือว่า รู้ไหมว่าคนที่หลังจากปีนหน้าผาเสร็จแล้วใช่ปะ มันก็มีด่านที่จะต้องว่ายน้ำ <coughs> มันมีด่านที่จะต้องว่ายน้ำแล้ว มันมีบางช่วงเวลาบางวันอะฝนมันตก แล้วมันต้องว่ายน้ำไงมันก็หนาวแล้วคนที่เขาไปแข่งรายการเนี้ยพอมาถึงด่านเนี้ย คนโดยส่วนมากเลยนะคือเป็น hypothermia กูพูดถูกไหมนะก็คือเป็นแบบภาวะตัวเย็นจัดอะ คือโดยคนโดยส่วนมากก็คือแบบเป็นกันทั้งนั้นแล้วทำไมเอ้าว่ายน้ำแค่นั้นทำไมต้องเป็นภาวะตัวเย็นด้วย มึงเขาไม่ได้ว่ายน้ำแบบ500เมตรนะว่ายน้ำ100 1,000 เมตรนะไม่ใช่จ้ะ มาต่อนะคะเมื่อกี้นี้มันตัดไปเองนะ มันตัดไปเองนะคะก็ไม่ได้ว่ายน้ำแบบกระจิกกระจ้อยแบบ1กิโลนะ500เมตรนะ ไม่จ้ารู้ไหมว่าคนรายการนี้เขาว่ายกันเท่าไหร่6กิโล จริงๆค่ะว่ายน้ำ6กิโลไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ทีมโดยส่วนใหญ่อะมาเป็นแบบไฮโปเทเมียกันในด่านเนี่ยเพราะเขาว่ายน้ำ6กิโลใช้ระยะเวลาประมาณ มันแล้วแต่ทีมนะ 4-8 ชั่วโมงในการอยู่ในน้ำอ่ะ6กิโลอ่ะ บางคนจะงงว่าอ้าวว่ายน้ำ6กิโลไม่จมน้ำตายหรือไงอะไรเงี้ย ก็มันจะเป็นเหมือนแม่น้ำที่เป็นลำคลองอ่ะ ข้างๆอะไรเงี้ย ข้างๆแม่น้ำก็จะเป็นพวกแบบหญ้าทึบๆใช่ไหมมันก็จะมีหญ้าแบบล้มลงมาในแม่น้ำไงผู้เข้าแข่งขันเขาก็ว่ายไปถ้าเขาเหนื่อยปุ๊บเขาว่ายเข้าฝั่งเขาก็ไปจับหญ้าอะไรเงี้ยเขาก็พักแป๊บนึงหรือไม่เขาก็ว่ายริมๆอ่ะริมๆแล้วก็จับหญ้าไปเรื่อยๆแต่ก็ยังสุดยอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมว่ายน้ำไม่ได้ว่ายตัวเปล่านะ ว่ายน้ำไม่ได้ว่ายตัวเปล่านะแบกเป้ใส่หลังแล้วก็ว่ายน้ำจริงๆค่ะแบกเป้ใส่หลังแล้วแบบว่ายน้ำไปเลยอะ แล้วแต่ละคนเป้ไม่ได้เบาๆนะ เป้ไม่ได้เบาๆนะแล้วบางคนเขาแบบว่าเขากลัวการว่ายน้ำมากบางคนแบบเคยจมน้ำมาก่อน แต่มันเป็นด่านที่ จะต้องว่ายอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำสมมุติว่า คนใดคนหนึ่งในทีมอยากยอมแพ้ก็ต้องยอมแพ้ทั้งทีมเพราะว่ามันแข่งเป็นทีมนะคะถ้าสมมติว่าคนใดคนหนึ่งในทีมป่วยแล้วไปต่อไม่ได้ทีมนี้ก็ต้องยอมแพ้นะต่อให้อีก3คนเขาไม่ป่วยนะก็คือบางคนเขากลัวน้ำมากเขาแบบว่าว่ายน้ำเป็นแต่อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรืออาจจะมีบางคนเคยจมน้ำมาก่อนแต่เขาก็คือแบบสุดยอดอะสุดยอดอะว่ายน้ำ6กิโลจนผ่านไปได้สุดท้ายก็คือแบบต้องเอาชนะความกลัวตัวเองเพราะว่า ไม่อยากให้ตัวเองเป็นภาระของคนในทีมก็เลยว่ายน้ำ6กิโล โคตรจะสุดยอดแล้วมีบางทีมที่เขาแบบ เขาโชคร้ายเขามาวันที่ฝนตกแล้วปกติฝนไม่ตก <gasps> เหนื่อยเนาะ ปกติอะฝนไม่ตกมันก็ เย็นน้ำมันก็เย็นมากๆอยู่แล้วอะแต่บางทีมเขามาวันที่แบบ ฝนตกบางทีมเขาว่ายน้ำแล้วก็มีฝนตกแล้วแบบโอ้สุดยอดมากเข้าใจไหมสุดยอดมาก แล้วความว้าวอย่างหนึ่งของรายการนี้คืออะไรรู้ไหม เขาไม่มีกันแบบแบ่งเพศเขาไม่มีกันมาแบบ แบ่งว่าเด็กผู้ใหญ่คนแก่อะไรอย่างนี้นะเขามองว่าแบบทุกคนเท่าเทียมกันหมดมันมีทีมหลายๆทีมเลยนะที่แบบ มีผู้หญิงคนเดียวในทีมอะแต่ผู้หญิงเป็นหัวหน้าทีมอะไรเงี้ยมันไม่มีการมาแบบว่า หัวหน้าทีมจะต้องเป็นผู้ชายเพราะผู้ชายแข็งแรงกว่ามันไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะ คือแบบอู้สุดยอดมากคือแบบว้าวเป็นการที่แบบกูดูแล้วกูแบบ รายการนี้แม่งโคตรจะดีโคตรจะดี โคตรจะดีเลยแล้วรู้ไหมว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่ จะต้องไปพายเรือในมหาสมุทรอะ เป็นเรือแคนูนเนาะเป็นเรือแคนูนแล้วก็พายกัน4คนแล้วคลื่นโคตรจะแรงแต่ก็คือต้องพายไปอะ แล้วมันก็จะมีบาง มันมีช่วงแรกๆใช่ไหมที่จะต้องดำน้ำลงไปใต้ทะเลเพื่อไปเอาเหรียญเพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าพา quest อะมันเป็น quest ที่คนที่เขาไปแข่งขันจะต้องทำอะเนาะก็คือไปหาเหรียญให้ได้ไปเอาเหรียญมาให้ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องดำน้ำลงไปเพื่อไปเอาเหรียญคนที่ไปแข่งรายการเนี้ยสุดยอดมากเขาไม่ใช่แค่แบบว่า ร่างกายแข็งแรงร่างกายฟิต ร่างกายเขาสุดยอดแต่ความคิดทัศนคติ จิตใจก็ต้องแข็งแรงแข็งแกร่งสุดยอดด้วยเพราะว่า ถ้าจิตใจอ่อนแอจิตใจแบบ ไม่สู้ก็ยอมแพ้ไปตั้งแต่ต้นๆละเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดิน700เอ้ยไม่ใช่สิระยะทางอะ ในการแข่งขัน700กิโลเมตร ในระยะเวลา11วันครึ่ง แล้วทีมอันดับหนึ่งทำเวลา ไปประมาณ 6-7 วัน โคตรจะสุดยอดโคตรจะสุดยอด สุดยอดทุกทีมเลยไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยทีมอันดับหนึ่งทีมที่เขาไปแข่งก็คือสุดยอดหมดสุดยอดหมดบางทีมเขาแบบ เขายังอยากแข่งอะแต่สมาชิกบางในทีมก็คือบาดเจ็บหรือไม่ก็ป่วยเขาก็ต้องล้มเลิกไปเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันแข่งไปเป็นทีมอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องล้มเลิกไป ก็มันเป็นอะไรบางคนบอกว่าแข่งรายการเนี่ย คือเราไม่แน่ใจว่ารายการเนี่ยมันมีมากี่ปีแล้วนะแต่บางคนบอกว่า แข่งรายการเนี่ย ตั้งแต่หนุ่มๆจนกระทั่งแก่ประมาณแข่งมาประมาณ17ปีอะเขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าแข่งตั้งแต่ที่แบบ ตัวเองยังเป็นแบบ วัยแบบหนุ่มๆสาวๆจนกระทั่งตัวเองแก่ ไม่รู้ว่ารายการนี้มันแข่งตั้งแต่มันมีมากี่ซีซั่นหรือว่ากี่ตอนกี่อะไรเท่าไหร่แล้วนะ แต่ถ้าใครรู้ว่ารายการนี้มันมีมากี่ซีซั่นแล้วแบบว่าไปดูได้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยก็มาบอกหน่อยนะเพราะว่าอยากไปดูแบบ อยากไปดูตอนอื่นๆอยากไปดูการแข่งขันอื่นๆสถานที่อื่นที่เขาไปแข่งแล้วมันเป็นยังไงนะคะก็ วันนี้มีแค่นี้แหละพูดเยอะอะไรนักหนา ก็ถ้า ใครอยากดูนะคะ ก็ไปดูใน Prime Video นะ ไปดูใน Prime Video นะคะ ก็พิมพ์ไปเลยว่า Eco Challenge การแข่งขันที่โหดที่สุดในโลกนะคะ ก็จะมีแบกิวเป็น ไม่ เรียกว่าอะไรพิธีกรนะคะ ก็ไม่ได้เชิงเป็นพิธีกรหรอก แต่เขาก็เป็นเหมือนคนดำเนินเรื่องดำเนินรายการอะไรด้วยแหละ ก็อยากดูก็ไปดูได้นะคะ เพราะว่า มันคุ้มค่าที่จะดูนะ มันไม่มีซับไทย มันไม่มีพากย์ไทยนะคะ แต่มันมีเป็นซับไทยนะ มันมีเป็นซับไทยก็ถ้าดูก็อาจจะต้องมีการอ่านซับเหนื่อยนิดนึงเนาะ แต่มันสนุกแล้วมันก็คุ้มค่าแล้วมันก็โคตรจะดีแล้วมันก็แบบสุดยอดแล้วมันก็ว้าวมาก เพราะว่า กูคงทำไม่ได้ <laughs> กูทำไม่ได้อะไรแบบนั้นจริงๆ เพราะมันสุดยอดมันว้าวมาก คนเราเดินเป็นร้อยร้อยโลเดินทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนอะสุดยอดไหมล่ะ โอ้สุดยอดเนาะใครอยากดูก็ไปดูในพรีมนะ แค่นี้แหละ วันนี้พูดเยอะน้ำลายบูด